สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่พิธีการจับฉลากแบ่งสายการแข่งขัน FIFA 11 BANGKOK UEFA CHAMPION LEAGUE ทัวร์นาเมนต์นะครับ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราชาวฟีฟ่าของ PS3 ในปีนี้นะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณภรรยาครับมาช่วยเป็นตากล้องให้นะครับ ก่อนอื่นชี้แจงอย่างนี้นะครับ เรามีโถอยู่2โถนะครับ โถที่1นะครับ จะเป็นโถที่มีรายชื่อของทั้ง 32 คนนะครับ ที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ โถที่2เนี่ยจะเป็นหมายเลขนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหมายเลขมีทั้งหมด 32 หมายเลข ก็จะระบุว่าท่านอยู่ที่ตำแหน่งไหน หลังจากที่จับโถที่1ได้ชื่อแล้ว ผมก็จะจับโถที่2เป็นหมายเลข แล้วก็จะบันทึกลงไปในคอมพิวเตอร์ว่าท่านได้ทีมอะไร แล้วอยู่สายไหนนะครับ โอเคครับ เมื่อพร้อมแล้วรบกวนคุณภรรยาช่วยถือนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นต้องโชว์หน้าจอก่อน สายการแข่งขันนะครับ ก็คือตั้งแต่หมายเลข1นะครับ ถ้าใครได้หมายเลข1นี่ผมก็จะใส่ชื่อ ID ของท่าน ชื่อของท่าน แล้วท่านจะได้ทีมนี้นะครับ อยู่ในกลุ่มกรุ๊ปไหนกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป C ว่ากันไป เริ่มจาก คนแรกครับ ผู้โชคดีท่านแรกรับพิธีการจับฉลากครั้งนี้ขึ้นมาแล้ว เป็น คุณเอกนะครับ คุณเอกได้หมายเลข 19 ครับงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ชื่อคุณเอกไปที่หมายเลข 19 นะครับ คุณเอกอยู่ที่หมายเลข 19 นะครับ ของคุณเอก คุณเอกได้ทีมบาเซลของสวิตเซอร์แลนด์ครับ คนต่อไป คุณโค้กครับ คุณโค้กได้หมายเลข 32 ครับ โอ้ขาดเลย หมายเลข 32 ครับ คุณโค้ก คุณโค้กนะครับ คุณโค้กหมายเลข 32 SNID นะครับ ไปใส่ไว้ที่หมายเลข 32 ครับ คุณโค้กครับ ได้ทีมซามโดเรียครับแหมเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งนะครับ แชมป์สยามลีกแชมป์สยามคัพนะครับ ได้ทีมจากอิตาลี ท่านต่อไปครับ ขึ้นมาแล้ว คุณพีครับ แชมป์เก่าของเราเมื่อปีที่แล้ว คุณพีได้หมายเลข 18ครับโอ้โหอยู่สายเดียวกับคุณเอกครับคุณพีครับได้หมายเลข18ครับ คุณพีนะครับผมหาก่อนคุณพีอยู่ไหน คุณพี นี่ครับคุณพี ได้หมายเลข18ครับ โอ้โหอยู่สายเดียวกันครับคุณพีได้ทีมโรม่าครับ ท่านต่อไปครับ มาแล้ว คุณปักครับ คุณปัก ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันฝีเท้า โอ้ติดมา2เบอร์ครับขออนุญาตครับ เอาละครับมาแล้วครับคุณปักได้หมายเลข25ครับโอ้โหทีมเต็งซะด้วย AC มิลานครับคุณปักเดี๋ยวขอหาชื่อก่อนครับ เดอะปักได้หมายเลข25ทีม AC มิลานครับนี่ครับ ท่านต่อไปครับด้วยความรวดเร็วครับ ขึ้นมาแล้ว เป็นคุณมินิ SD นะครับอันนี้ชื่อผมยังไม่ได้เพิ่งจะได้มาเมื่อสักครู่นี้ นะครับคุณมินิ SD ก็คือคุณ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน คนสุดท้ายเลยผู้สมัคร คุณเงียบนะครับคุณเงียบ คุณเงียบนะครับคุณเงียบได้ หมายเลข9ครับหมายเลข9ครับ คุณเงียบครับได้หมายเลข9ครับ เป็น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหทีมโปรดผมด้วย คุณเงียบ ได้ไปซะแล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับท่านต่อไปครับ ออกมาแล้ว คุณโอครับคุณโอ ได้หมายเลข โอ้โทษครับหล่นไปนี่เอาเบอร์นี้แล้วกันนะครับ31ครับคุณโอได้หมายเลข31ครับ ไปเอาชื่อคุณโอก่อนนะครับ คุณโออยู่ไหนเอ่ยนี่ครับ หมายเลข31จะเป็นทีมอะไรโอ้ยเลยครับ <coughs> หมายเลข31เป็นทีม FC บราก้าครับจากโปรตุเกสแหมทีมนี้ก็ พอใช้ได้ครับพอใช้ได้ท่านต่อไปครับ มาแล้วครับ คุณเคนครับเคนเบิร์กครับ ได้หมายเลข11ครับคุณเคน ครับ คุณเคนอยู่นี่นะครับ ได้หมายเลข11อยู่สายเดียวกับ คุณเงียบนะครับ ได้กลาสโกแรงเจอร์ครับจากสกอตแลนด์ครับมา โอเคครับใช้ได้อยู่ท่านต่อไปครับท่านต่อไปครับ เป็นคุณบัตรครับคุณบัตรนี่ตอนช่วง pre-season แรกนี่สุดยอดเลยครับคุณบัตรได้หมายเลข27ครับเราไปเอาชื่อคุณบัตรก่อนนะครับ คุณบัตรนะครับ หมายเลข27อยู่สายเดียวคุณปักครับ คุณปักหนักใจหน่อยครับได้อาแจกครับทีมประจำผมซะด้วยได้อาแจกอัมสเตอร์ดัมจากเนเธอร์แลนด์ ท่านต่อไปครับ ขึ้นมาแล้วเป็นคุณแบงค์ครับ คุณแบงค์นะครับ คุณแบงค์หนูนุ้ยนะครับ คุณแบงค์ได้หมายเลข5ครับหมายเลข5ครับคุณแบงค์เดี๋ยวไปเอาชื่อคุณแบงค์ก่อนเดี๋ยวเรามาดูทีมกัน คุณแบงค์หนูนุ้ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ้าวหาไม่เจอครับท่านช้าๆครับ มาแล้วครับคุณแบงค์ครับ ได้หมายเลข5หมายเลข5โอ้โหไม่ใช่เบาครับลียงครับ ลียงจากฝรั่งเศสครับ ลียงจากฝรั่งเศสครับคุณหนูนุ้ย คุณแบงค์นะครับท่านต่อไปครับ คุณพงษ์ครับ คุณพงษ์ แดนปัปเปอร์3นะครับ จับขึ้นมาแล้ว คุณพงษ์ได้หมายเลข22ครับคุณพงษ์เดี๋ยวไปเอาชื่อคุณพงษ์ก่อนนะครับ คุณพงษ์ครับ หมายเลข22เป็น มาเซครับจากฝรั่งเศสครับเป็นมาเซครับจากฝรั่งเศสครับ ท่านถัดไปครับท่านถัดไป หยิบขึ้นมาแล้ว เป็นคุณนัทนะครับคุณนัทนะครับน้องนัทนะครับ ได้หมายเลข21ครับคุณนัทได้หมายเลข21ครับเดี๋ยวไปดูกันครับเดี๋ยวผมไปเอาคุณนัทก่อนนะครับชื่อคุณนัท น้องนัทนะครับ หมายเลข21เป็นทีมอะไรเอ่ย หมายเลข21เป็นทีมเชลซีครับโอ้โห ทีมใหญ่ๆออกไปหมดแล้วสวยแล้วครับ แล้วอย่างนี้คุณโอ๊จะได้ทีมอะไรครับเนี่ย ดูครับต่อไปครับ ท่านต่อไปครับขึ้นมาแล้วครับหยิบขึ้นมาแล้วครับด้วยความยากลำบาก คุณออสครับคุณออส รีโอนาโดคุณออสนะครับคุณออสมาแล้วครับคุณออส ได้หมายเลข13ครับคุณออส คุณออสเดี๋ยวไปดูกันนะครับ รีโอนาโดมาหาใกล้ๆกันเลยครับคุณออส หมายเลข 13 เป็นทีมจากสเปนครับที่ทุกท่านต้องการบาร์เซโลนาครับโอ้โหหลุดไปอีกทีมแล้วทีมใหญ่ ท่านต่อไปครับไม่เป็นไรครับผมยังไม่ออกสักทีนะครับก่อนอื่นไปก่อนครับ เป็นคุณโอ๊คครับคุณโอ๊ค คุณโอ๊คนะครับคุณโอ๊ค คุณโอ๊คออกมาแล้วครับ ช่วยถ่ายตรงนี้ครับการจับฉลากถ่ายตอนจับด้วยครับเดี๋ยวจะว่าผมเงียบ คุณโอ๊คเป็นหมายเลข15ครับคุณโอ๊ค ผมเอาชื่อคุณโอ๊คก่อนนะครับ คุณโอ๊คครับ หมายเลข15ครับ คุณโอ๊คได้ทีมจากเดนมาร์กครับโคเปนเฮเกนครับแหมไม่เลวครับไม่เลว ท่านต่อมาครับ ท่านต่อมา คุณวุ้นครับคุณวุ้น คุณวุ้นออกมาแล้วนะครับ เป็นหมายเลข10ครับคุณวุ้นเดี๋ยวผมไปเอาชื่อคุณวุ้นก่อนนะครับ คุณวุ้น คุณวุ้น ใช้ผมอ่านไม่ออกนะครับเนี่ย ชื่อใน PSN ID เนี่ย Easy 69ครับคุณวุ้นได้หมายเลข10นะครับหมายเลข10หมายเลข10อยู่สายเดียวกับคุณมินิ SD และเคนเบิร์กนะครับ คุณวุ้นได้ทีม บาเลนเซียครับจากสเปน โหนี่สาย C นี่ใกล้ได้ครบคนแล้วนะครับ ท่านต่อมาครับ มาแล้วครับ คุณถังครับคุณถัง คุณถัง คุณถังนี่ก็ฝีมือในสยามลีกยอดเยี่ยมเหมือนกันคุณถังออกมาเป็นหมายเลข24ครับเราไปดูกันครับว่าคุณถังได้ทีมอะไร คุณถัง ปึ๊บนี่ครับ คุณถังมาแล้วครับ หมายเลข24สายเดียวกับคุณน้องนัทและคุณแดนเปปเปอร์นะครับได้สปาร์ตาปรากจากเช็คครับ สมศักดิ์ศรีท่านต่อไปครับใกล้แล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นคุณแก้วครับคุณน้องแก้วนะครับ คุณแก้วได้ทีมอะไรเอ่ยหยิบขึ้นมาแล้วครับ คุณแก้วได้หมายเลข30ครับเดี๋ยวเราไปเอาชื่อคุณแก้วก่อน คุณน้องแก้ว อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้วครับ